สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน ทั้งไกลทั้งใกล้ ทั้งในประเทศ นอกประเทศ เอฟซีทุกๆ คน ลุงป้าพี่น้องอาวอา ทุกง่อนทุกแก่ ทุกบ่อนทุกแก่ ไป ตี 3 แล้วพี่น้อง พาไปยามกุ้งที่นี่ครับ ใส่กุ้งไว้ ตอนใส่บ่ได้ให้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เฮามาเบิ่งตอนยามเทื่อเดียว ไป ติดตามนำลุงลมครับ ว่าสิหมานบ่หมาน ไปครับ มาเบิ่งหลังแรกครับพี่น้อง หลังแรก หลังแรก มีแต่หอย โอ้ย อีหยังเนี่ย ปลาไหล โอ้ ปลาไหล ปลาไหล โอ้ ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ ถืกอยู่ ปลาไหลก็ถืกว่ะ ถืกอยู่ เอาหอยออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันหมานอยู่ มาเบิ่งกันว่าได้บ่ได้ โอ้ ปลาไหลเข้าครับพี่น้อง หมานอยู่ โอ้ ปลาไหลเข้า ปลาไหลเข้า หลังแรกได้ปลาไหลเลยพี่น้อง หลังแรก หลังแรก หลังแรกก็หมานแล้ว ได้ปลาไหลแล้ว ไปนำกันพี่น้อง นี่ครับ ได้อยู่พี่น้อง ไปนำกันเนาะ มาเบิ่งหลังสองพี่น้อง หลังสองนี่เงียบๆ ครับพี่น้อง หลังสองนี่บ่ไข่ถืก ได้น้อยหนึ่งพี่น้อง นั่น น้อยหนึ่ง หลังสองบ่ถืก นี่แสดงว่าบ่หมาน อ่ะ เบิ่งหลังนี่พี่น้อง โอ้ หลังนี่หมานพี่น้อง หมาน หมาน หมานหลังนี่ เห็นครับ เห็นบ่ เห็นบ่ ว่าเคิ่งโลได้พี่น้อง เนี่ย ครับ เอา ตามน้องลุงลมอีกครับพี่น้อง นี่ก็เริ่มมาหมานอยู่ สองหลัง หมานหลังหนึ่ง เอ้ย หมานสองหลัง สามหลัง ครับ อะไรอยู่ ไปนำกันอีกพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง โอ้ ได้อยู่เพื่อนะพี่น้อง หมานอยู่เพื่อ เห็นบ่ หมาน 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 ลุ้นนำกันต่อไปพี่น้อง เบิ่งหลังนี้ หลังที่สี่พี่น้อง โอ้ หอยคือสิหลายแท้วะ โอ้ เจือดจัดอยู่ ถืกอยู่พี่น้อง อยู่ ถืกอยู่ ถืกอยู่ โอ้ หลังนี้ก็คือคักพี่น้อง ลุงลมหมานแล้ว 4-5 ขีดพี่น้อง โอ้ ปลาซิว ปลาซิวก็ติดน้ำตาเบิดพี่น้อง ไปนำกันอีกพี่น้อง เบิ่งหลังนี้พี่น้อง มาแล้วเบิ่งอีกหลังนี้ น้ำเขาบุดซะ โอ้ เจียวจ้าวคือกัน เจียวจ้าว เจียวจ้าว โอ้ ได้อยู่พี่น้อง พี่น้อง หมานอยู่ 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 ติดตามนำกันอีกพี่น้อง ติดตามนำกันอีก ติดตามนำกันอีก มา ม่วนๆ นำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย แหกบักหอยคือจังเป็นสีอึมครึม บักหอยก็ได้ บักหอย โอ้ เสียงธนูว่าวดังตูรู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  พี่น้องเอ้ย กำได้ก็ว่ามันสิออกมา เสียกอันนี้ก็ได้ พอได้ป่นอยู่พี่น้อง หลังนี่ก็ได้นะครับ ป่นได้ป่น ติดตามนำกันอีกครับ ป่นอยู่ครับเจ้า เอา ติดตามนำกันพี่น้อง ติดตามนำกัน ติดตามนำกัน หลังนี่พี่น้อง โอ้ 3-4 ขีดได้พี่น้อง มา ลุ้นนำกันอีกพี่น้องเด้ย งมหมานแล้วล่ะ ยามมาบ่หลายหลังกะถืก บ่ถืกอยู่หลังเดียวพี่น้อง มา ติดตามนำกันอีก มา อุ้ย อุ้ย ลมซะเนาะ มา เบิ่งหลังนี่พี่น้อง โอ้ ถืกอยู่ ขอเอาหอยออกก่อนพี่น้อง ถืกหอย ถืกหอย หอยหลาย หอยหลาย ถืกอยู่พี่น้อง นี่ครับ ได้อยู่พี่ ครับ เอา ตามนำกันอีกพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้พี่น้องเอ้ย จวด โอ้ ใครอยู่บ่มีหอยวะเนี่ย หอยบ่มา หอยบ่มา ได้พอได้ป่นอยู่พี่น้อง นะ พอได้ป่นอยู่ อ่ะ ติดตามกันพี่น้อง หลังนี้พี่น้อง โอ้ย อืด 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 โอ้ เข้าท่าอยู่พี่น้อง นี่ครับ หลังนี้ก็หมานอยู่เสีย เห็นบ่ เออ หมานแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงลม สู่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ หมาน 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 มาเบิ่งหลังนี้กัน โอ้ บ่เงียบดอกพี่น้อง พอได้ป่น พอได้ป่น บ่ขี้เหร่ดอกพี่น้อง นั่นครับ ติดตามมากันอีกพี่น้อง หลังนี้ครับ โอ้ย บักหอย หอย คุณหอย คุณหอย โอ้ หูขาด นี่ครับพี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ กดครับ ได้ป่นอยู่ หมานแล้ว มื้อนี้พี่น้อง หมานแล้ว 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 ทางนี้งูมันมักเข้า นี่ล่ะ พอเบิ่งพี่น้อง เอา ตามมากันพี่น้องเอ้ย ผมอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดเด้อพี่น้องเด้อ กลับไปสรุปอยู่บ้านก็ได้ เอา ติด ถืกอยู่พี่น้อง โอเค ไป ติดตามนำกัน เอา โอเค โอเค อ่ะ เบิ่งกันหลังนี้ดูพี่น้อง โอ้ มันกำพอใส่ได้วะพี่น้อง ครับ พอได้อยู่ พอได้อยู่พุ่น โคตร ปลาไหลก็บ่ใครเว้ยอะ โอ้ นี่ นี่ก็ได้อยู่นะ มา นี่พี่น้อง โอ้ ตัวนี้เกือบครึ่งโลเลยพี่น้อง เกือบโลเลยพี่น้อง หลังนี่ อ่ะ มาสรุปอยู่บ้านครับ เรียกแล้ว แต่หลายคือกันครับ นี่ โอ้โห เบิ่งบ่น้อยเด้อครับผม ครับ บ่น้อย นี่ สดๆ เลยครับ พ่อแม่พี่น้อง ไต่ยัวเยียะยัวเยียะคือเก่าพี่น้อง ยัวเยียะยัวเยียะ ครับ ไต่ดิ้นๆ อยู่ครับ ยัวเยียะยัวเยียะคือเก่า นี่ปลาครับ พี่น้อง อันนี้ปลา อันนี้ก็กุ้งเฮา สดๆ อยู่ครับพี่น้อง ไต่ๆ อยู่พุ่น ดิ้นยัวเยียะยัวเยียะคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็มาสรุปแล้วเฮาครับ หลังจากไปยามเบ็ดด้วยยามกุ้งตี 3 มาครับ เฮาก็มาเรียกมาหยังครับ งามอยู่ครับ มื้อนี้งามอยู่ อ่ะ ติดตามนำกันพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ลุงลม ก็ได้เป็นกำลังใจให้กันครับ มันกะมังน้อยเด้อครับเด้อ กะมังใหญ่เด้อนะครับ มีปลาครับ ปลาซิว ปลาสลิด หลายอยู่ครับ เอามาติดตามนำกันอีกไหมครับ ว่าลุงลมสิพาไปหยัง เป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีครับ ครับ